หันกล้องมา
เออลืม สวัสดีทุกคน
วันนี้พบกับแซง น้ำจิ้ม
แต่ว่าเอง ครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนพบกับช่อง
พ่อพามาส่งแล้วพ่อบอกหยิบมากับพ่อพามาผู้ใดหยิบ
ครอบครัวตัวต่อ โตตีนเต้นั่นเอง เย้ วันนี้ผมมากินโชว์คนเดียวนะครับ เพราะเต้ไม่อยู่ เต้มันหลับไปแล้ว ไปปิด
ออกมา ลงมานั่งข้างบน
โอ้ มาปิดอันนั้น
ปิดอะไร
ประตูอีหนาปิด
เต้ทำไมไม่ปิดประตูเธอ
มันอุเบิร์ดอุบาท
คนละด้าน
คนละข้างดิเต้โต้คนละข้างดิ
อะไรคนละข้าง
อะไร
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เอ้ยแม่บอกให้ผมมานั่งข้างบนทำไม
นี่น้ำจิ้ม
คนละข้างโน้นหมายถึง
น้ำจิ้มต้องอยู่ข้างหน้า
อะไรคนละข้างนู้น
โต้ไปเต้ไปนั่งข้างโน้นไงเออหมายถึงโต้ไปนั่งข้างโน้นแม่นั่งข้างนี้ไง
ทางเข้าใจคำว่าทางไหม
ข้าง
พ่อจะมานั่งนี่เหรอ เออ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะคนแรกค่ะ สวัสดีค่ะ แป๊บนึงขอทาที่นั่งก่อน สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง ครอบครัวตัวโตโตติ้งเต้นั่นเองเย่
กินเลยละกัน
วันนี้นะคะเราก็จะมา
กินโชว์
กินปลาเผา
โอ้ยปลาหนึ่ง
อันหนึ่ง
ปลา นึ่งกัน มากินกันเลย ก็จะใน ตามที่เห็นเลยนะคะ
นั่งได้ไหม
ขยับมาเออขยับมาโต้นั่ง
มาเลย
มือวันจันทร์
ขยับออกมาอีกได้ไหมตรงนี้
อะไรเนี่ยคนแรกครับสวัสดีครับ
เออ แบบนี้สิ
ไม่ได้เจอ กันนานเลย
ใคร
ก็ไล่ทุกวันค่ะ
น้องเพิ่งเข้าหรือเปล่า
น้องเพิ่งเข้ามาสวัสดีครับ
น้ำยังไม่อาบ
น้ำไม่อาบค่ะมาถ่ายคลิปก่อนนะ
ฝนตก
นี่คือน้ำจิ้ม จิ้มรสเด็ด ราดสักหน่อยไหม
อย่างเร็วฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
แล้วใครจะตักให้น้องอ่ะ
ช้อน
อ้าวเสี่ยง ไปเอาช้อนมาไป
ช้อน
อันดับแรกก็ขอกินลดน้ำหนักก่อน
ช้อนเลยช้อนใช้มือห้ามใช้มือนะ ไม่ใช่หมาย ถึงว่าเวลาตักเนี่ย มันร้อนไม่ใช่หรอก
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับโอเค โอเควันนี้เราเป็นมีช้อนกลาง ช้อนขอบ
นี่เผ็ด
โอ้ เต้ทำเป็นเปล่าแม่ทำให้ไหม
ยังทำไม่เป็น
ผมทำเป็นนะ
ทำไมจะไม่ทำไม่เป็น
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนะ
เรื่อง
โคตรแซ่บเลยนะ เอาเต้ใส่ให้หมดปากเลยให้หมดคำเลย
มันออกมันวุ้นหน่อยนึง
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้ถาม
อือหือ
ถามแล้ว แซ่บปะ
โอ้ยยังไม่ได้กิน เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
น้ำปลาไม่สดนะ นะ
ความบกแข็ง
อืม
ทุกคน
เป็นปลาเดี๋ยวเรามีไอ้นี่ตามเลยนะวันนี้ ขนม
ขนมวันนี้เรามีขนม
เรามีขนมตาม อืม
ปลาลวก เออผักลวกนะนี่ ผักลวก
นี่
ลวก
บอกแต่คนอื่นห้ามใช้ช้อนห้ามใช้มือตัวเองใช้มือแทน
หวาน
เป็นผักเยอะๆสิ
น้ำจิ้มได้มาก
เอาตัวมันชอบ เรากินตัวมาข้างในกว้างเลย
แม่อ่านน้องอ่านไม่ออกมันไกลพูด
สวัสดี
พี่ส้มมีแฟนยังคะ ใครคือพี่ส้ม
ใครคือพี่ส้ม
ในนี้ไม่มีเสื้อส้มเลยนะทุกคน
สวัสดี สวัสดีค่ะ
อาจจะมี
ครอบครัวน่ารักเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครคือพี่ส้มเอ่ย
พี่ส้มมีแฟนหรือยังคะคือพี่ส้ม สวัสดีชาวต่างชาติ Hello
ไฮโล ต่ำสูง
เชียง เซียงสิงซางซี่
ไม่ใช่คนจีนนะ อะไร
แต่วันนี้เราก็เจอคนจีน
พ่องนี่ไงพ่องนั่งอยู่
ห้องนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
พ่องนั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ
คนที่พูดเรื่องนี้คือแม่งนะคะ
<laughs> ทักทายได้พ่องนั่งอยู่
ลุงอันนี้คือลูกนะคะ ผม FC ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม
อันนี้ผักลวกเหรอ
โอ้มอม
อืม
ใช่ไหม <laughs> ไม่มีอันเล็กก็เหรอ อุ๊ย อันจะมอนได้ไหม
อืม
สวัสดี9 ล้านคนค่ะโต้ตักน้ำมาให้เต้หน่อย
อื ม
น้ำจิ้มคือได้ที่มากเลย ชอบน้ำจิ้มแบบนี้อร่อย
ข้าวร้านหายไปเลย
หายไปเลย9 ล้าน
ข้าวร้านกูหายไปเลย อืม
เราก็จะมากิน
คือ9 ล้านกว่า
อันนี้ผักลวกเหรอ
อืม
ปลา
อืม
ไซส์มินิค่ะ ต้องจะทำให้ดู
หวานเลยวะ
ผักหวานเนาะ
ลวกมันจะหวาน
อืม มันลวกมันจะหวาน แซ่บมากค่ะทุกคนมาได้
สวัสดีอาซู
สวัสดีอาโซ ขออภัยภาษาอังกฤษเราอ่านไม่ออกนะคะ
อ่านไม่ออกแต่ก็พอได้
แซ่บๆมากมากินน้ำกัน
หวานมาก
ราดลงไป ตืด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 
เราจะไม่ค่อยอ่านนะคะ เพราะว่า
กำลังแซ่บ
มีแต่ภาษาอังกฤษ
อืม ใส่น้ำจิ้มนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลชาวต่างชาติ อร่อยมากทุกคน
เจน้ำด้วย
แม่อ่านแม่เร็วๆเร็ว
ตักมาให้แม่ด้วย <laughs> อะไรเนี่ย เมื่อวานนี้ผม ไปโรงเรียนพอถึงตอนพักเที่ยง ผมพาเพื่อนสนิทผมไปโรงเรียนหาอาหารมากินครับ ผมซื้อเสร็จเดินเข้าห้องพอกินไป กิน มาเท่านั้นแหละครับ ผมเผลอทำ ขนมเพื่อนตกฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าเลย
มันยาวเกินไป
ไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดกันได้ มันเป็นอุบัติเหตุ
เราขึ้นหลักเก้าอีกแล้ว9 ล้านอีกแล้ว
มันเป็นอุบัติเหตุครับ
ทุกคนเราอยากให้ถึง100 ล้าน 1,000
เออไม่เคยมีคนเจอ
อินเกาหลี
เราไม่กินปลานะคะเรากินผัก
โอ้ยร้อน เอ้ยไม่ใช่ยุง ทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะทุกคน บ้านหลังเดียวไม่เปลี่ยวแต่เฮฮานะครับ9 ล้านอยู่พักใหญ่ อืม
ทอดซอสน้ำจิ้มหน่อยนะ ได้มาก
น้ำ น้ำ ก็จะ
อืม
เราเป็นครอบครัวพาแซ่บค่ะทุกคน
แอบแซ่บตอนแลง ติ้ง
ฮะ
โต้เต้
ไหน
ใช่แล้ว เนี่ย
ไหน
ประมาณนี้เลยครับ
อ๋อ
TATE และเรื่องตลกที่โรงเรียนครับครับขอบคุณที่เล่าให้ฟังครับ เดี๋ยววันหลังมาเล่า
<chuckles> จะได้กินเยอะๆ
อร่อยไหม
ไม่อร่อยก็ดูจากเหงื่อพ่อ ได้เลย
รู้จักเหงื่อพ่อได้ พ่อบอกว่าถ้ากินแล้วไม่มีเหงื่อไม่อร่อย
แต่ถ้าเหงื่อเต็ม
ถ้าเหงื่อเต็มคืออร่อยมาก
แสดงว่า อร่อยมาก
อุ้ยเห็นแล้วนี่ไง
นี่ทุกคนเคยเห็นไหม
ราดลงไป
ทำ
อร่อยไหมเอ่ยฮ่าฮ่า ไฟดำทำพ่อทำไม่ใช่ไฟดำทำละ
อะไรคือไข่ ทำ
ฝีมือใครทำมาบ้าง
อืม ถ้าถามอย่างนั้นมั้ง
เขาบอกว่าไฟดำทำ
รู้จักไฟดำไหมไฟดำมันเป็น หนังเรื่องหนึ่งที่มีนางเอกเป็นไฟดำที่มันเป็นแม่ครัว
อ๋อ
ทำกับข้าว ผมรู้จักพี่นานแล้ว
แล้วผมก็ติดตามพี่นานแล้ว
ที่ไหน
จังหวัดลพบุรี
ผมอยู่บนหัวครับ
<laughs>
มิลบา
อุกะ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 
กินแซ่บๆแบบนัวๆมันถ้ามันสดมันจะอร่อยกว่านี้ อันนี้น้ำจิ้มมันได้เฉยๆ
รู้สึก น้ำจิ้มมันได้แต่อันนี้
เฮ้ยของเขาโอ้ล่าสุดแย่งกันแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ค่อยกินปลานะคะเพราะว่า
เป็นฤทธิ์สีดวงเลย
นี่ทุกคนอันนี้อร่อยมาก
กินผักแล้วเยอะ
ต้องกินไปแล้วบักหลาย
อร่อยทุกอย่าง
โจ
อะไร
โจกินผักแต่
ฮะ
โจกินผัก
แมน
ใครขโมยนะหนูกินตูดเลย ซ้อนหายไปไหนหมด
ห่วงน้ำจิ้ม ติดตามช่องนี้มานานมาก ยังน่ารักกับคนดูตลอดเลย ขอให้ครอบครัวนี้น่ารักกับคนดูนานๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น่ารักทุกวัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรเนี่ย <laughs> ผู้สาวตุมล้านอย่าง มากินน้ำกัน
ไหนผู้สาวกลุ่มลานอ๋อ
แซ่บแซ่บจนจุดสุดท้าย น้ำจิ้มก็แซ่บ ผักก็แซ่บแซ่บจนหยุดไม่ได้
อือหืออือหือก
อืม เสียงได้
รอบกรอบของพ่อจะเป็นพวกแบบนี้นะคะ ของน้องเต้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าน้องเต้
พี่โตกับแม่นั่งข้างๆ
อยากจะกินแบบเหมือนพ่อแบบคำเดียว แต่น้องเต้ <laughs> ปากไม่ใหญ่ น้องเต้ก็จะกินเท่านี้ ชิม พี่เต้สูงเท่าไหร่ครับ
ข้าวแม่
ผมสูง130เต้สูง146ค่ะ น้ำหนัก
2 ตัน
37
ตัน
เมื่อไปโรงเรียนไปห้องพยาบาลพอดีก็เลยไปลองชั่งน้ำหนักมา
โอ้โหแม่ดูพ่อ
อือหือ
เดี๋ยวต้องเปิดช่องกินแซ่บๆแบบ
สูงจังฮ่าฮ่าฮ่า
บ้านๆให้พ่อครับ
อาจารย์โอทำตัว
อาจารย์เอ๋ตัวเองทำอะไรอยู่
ทำไมต้องอ่านเป็นโออ๋อเพราะว่าไม่หันอากาศตรงอะไรมันขึ้น
ผมน้ำหนัก21เองครับ
อืม
ดึงออกเลยนะ
ได้อร่อย
อุ้ยหนักน้อยกว่าเต้
ผมน้ำหนัก21
เต้หนัก2 ตัน
37
โอ้เขายังหนัก
ที่37.5
เขายังเบากว่าเต้เลย
กินเลยอู้
โอ้โหพ่อ
<laughs> เอฟเฟกต์
อะไรอ่ะ
ปลามันยังไม่ตาย เอ้ยไอ้นี่มันไม่ตายไอ้นี่มันมีชีวิตมันดิ้นแนวแนว
ดึงดึงดึง
ทำร้ายพ่อเหรอ
อะไรวะเนี่ย
ทำไมพลาดไม่ชัด
ภาพไม่ชัดเหรอ
อาจจะเป็นที่สัญญาณนะครับฝนตก
ฝนมันตกภาพไม่ชัด
นะ
ทุกคนเข้าบรรยากาศมากเงียบเงียบ
แปลก
พอสมัครไปเลย
โอ้
ม
เอาแล้ว
อยากไปชูไปถอย หาชูไหม
สวัสดี3 ล้านคนค่ะ
พระอาทิตย์ดวงจันทร์
พระอาทิตย์ดวงจันทร์
เหนืออาทิตย์
ไหน
มีพระอาทิตย์
<laughs>
อันนี้ดวงจันทร์ อันนี้โลก อันนี้ก้อนเมฆ
ช่วง
ภาพเบลอ
ภาพเบลอหนักเลยครับมันจะชัดเป็นช่วง นะครับ อ๋อ แสดงว่า
สัญญาณ
สัญญาณไม่ดี ใช่ใช่
ขออ
เวลาเราสด
ภัยด้วยค่ะ
เวลาเราไลฟ์สดภาพมันไม่ค่อยชัด
เพราะว่า เราอยู่กลางทุ่งนา
เพราะว่าเราอยู่กลางทุ่งนา เราไม่ได้อยู่ในเมืองนะเราอยู่กลางทุ่งนา
แม่นแล้ว
เรากินผัก
เราจัดผักไปตามด้วยน้ำจิ้
ถ้าเราไม่อุปกรณ์ที่ดีกว่านี้เราก็อาจจะชัดกว่านี้
ม ไม่รู้
พี่คะกินอะไรอยู่หนูไม่รู้ค่ะ
เอาอีกแล้วพ่อ
ไม่ทันไรนะเนี่ย
โอ้โห
ทันยังไม่จบไลฟ์เลย
อร่อย
ตอบหรือยังเต้กินอะไรอ่ะ
กินปลานึ่ง
พ่อไปจับปลาน้ำลึกมา
บางทีเสียงมันก็จะตัดไปเลยครับ มันเลยฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อะไรงี้แหละครับ
ก็ขโมยน้ำจิ้ม
แกเจอใครมัน
ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเรา
ลูกตา
สัญญาณเราไม่ค่อยดี
เอาไปไม่กินหรอก
เราอยู่ในป่า
พี่เช็ค
แม่ดูลูกตามันดิ
แปลกมาก
เดี๋ยวเราจะลองกินมัน
พิกเซลแตกมาก
พี่เช็ค
พี่เช็ค
ก็น้อง มองไม่เห็น มันจะดับไปมาจากข้างล่าง
รสชาติเหมือนแป้ง
พิกเซลแตกมาก
ยิ่งถอยไปยิ่งไม่เห็น
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> พวกเรา
กะตัดปก
ไม่ไหวละ
บุตร
ไม่ไหวละคนอินเดียเขาสิงละ คาถามือ
แม่กับใส่ไว้ก็โดนก็ตักน้ำกิน
คนที่ ว่าซื้อ อะไร มองไม่เห็น
ขึ้นมากับบ่อิ่ม คนอื่นที่ว่าซื้อ ขึ้นมาก็บ่อิ่ม <laughs> สวัสดีค่ะ วิกกี้ มันจะมีคนหนึ่งที่สบายใจได้ บ้านผมสวนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีสัญญาณ เพราะก็บ้านอยู่ในป่านะครับ
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่อ๋อครับ
น้องบุญล้นพี่ไม่รู้
เอื้อย
พี่ไม่รู้จริงๆพี่ไปหาแล้วพี่ไม่เห็นใครเลย
น้องบุญล้นนี่บุญหลายเด้
เอื้อย
ว่าจะได้ น้องบุญล้นเนี่ย
ใส่นางบุญล้น
นา
อ๋อ พี่ชยาบุญล้นเนี่ยเหรอ
ผู้ไหนวะ
เอื้อย
CF2
พี่เต้ไปหาหรือยัง
ไปแล้วแต่ไม่เห็น
ไปมาแล้วแต่ไม่เห็น เดี๋ยวแม่จะไปเตรียม
ไอ้ก้าวบอกว่า เอ้ยไม่ไอ้ก้าวไอ้คุณบอกว่า
นะ
อยู่
นี่มาให้
ไม่รู้เหมือนกัน
บ่ต้องหยังมากแม่มื้อที่เฮาไลฟ์สดกินขนมกันมื้อนั้นน่ะ
หรือว่าเราจะไลฟ์สด เออแล้วเราจะเอาขนมมากินกับปลาวะ
แม่ไปเอาขนมมา
ผักหมดแล้ว
ซุมบักคุณกับซุมบักทีมันมาแกล้ง
เออ
บักทีบักคิ้วบักคุณน่ะ
อันนี้มันต้มแล้ววะ
ซุมอายซุมแต่เอ้ยเตกับอายบอกคิดว่าเป็นบักกาวมันก็สวมบทเนียนเลยมันบอก มันเขียนหยังหูบ่ผมชอบพี่
พี่ก้าวชอบพี่โต
เออสวมบทมันเก่งที่เป่ง
กินข้าว เอาใจช่วย
อ่ะน้องไปนั่งนู่นไม่เป็นไร
อ่ะปะ
ทุกคนแล้วก็มีขนมอยู่สี่คน
เล็บมือก่อนก็ได้เพราะ
หรือ อยู่สี่คนหรืออยู่1 ล้านคน ใช่ไหมน้องอ่านถูกไหม
เรามีของหวานด้วยใช่ไหมแม่
ของว่าง
ของหวานเลยจัดของหวานโอเค
ของว่าง เทใส่ไหนอ่ะ
ไม่เท
อันเนี้ยแกะแล้วก็ฉีกกันนะ มาได้เวลาเปลี่ยนหม้อง โอเค
ก็ไม่มีของว่าง
นี่ของ
ขนมหวาน
แต่เราอาจจะทำแรงไม่ได้เพราะว่า
อ่า อ๋อ
ลืมต้มข้าวหอม
อืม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  อืม
ที่ใส่ไหม
อืม
อ่านแม่อ่าน
ทำอะไรอยู่พี่โตพี่เต้ กินข้าวเย็นจ้า
กินข้าวเย็นค่ะ
แล้วก็ตามด้วยขนม
มีให้หมาเนาะ ต้มให้หมาเลย เดี๋ยวต้มให้มันต้มกับข้าว
มาแม่ผมปอนแม่บ้างเนี่ย
น้องแม่ไม่เห็นเหรอ อร่อย
อ้าวอ้าวอ้าว สัตว์เลี้ยงเราเริ่มทะเลาะกันแล้ว
อะไร บุญล้นบอกว่า
กระสอบกระสาย <laughs> อะไรไม่รู้
บุญล้นเขียนมาเรื่องเฮ้ยว่า ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เต้เอาน้ำตาลายไปหมดแล้ว อืม มา
ป้อนแม่ชิ้นหนึ่ง
ก็ป้อนแม่ทีหนึ่งแล้วป้อนพ่อ
พ่อกินสามชิ้น
พี่โตพี่เต้จำได้ไหม
อ่ะ ใครอ่ะ
ผมได้ไหมใครวะ ใครคะ
ก็เป็นน้องเอ็ม
ฮะ
ฮะ
ข้างไหนเออ
จำได้บ้างไม่ได้บ้าง ต้องขออภัย FC เยอะ
บอกชื่อมาหน่อยค่ะเผื่อจะจำได้
เท่านี้น้อง น้อง ความจำสั้น น้องมีงานต้องทำหลายอย่าง
มาเต้เราพี่น้องกันลำป้องกันมา อ่ะ เอาเด็กไม่ดี เอาไหมเอาเดี๋ยว
พ่อกินเยอะมากเลยนะ
อ่ะ โอ้ยนะ โอ้จะล้นแล้วแม่ เฮ้ยอีกนิดนึงเทได้อยู่ ป้า แม่ นะแม่เทได้อยู่
อ่านบอกอีก
อืม อืม
โอ้
พ่อ
โอ้ดี
น้องสาเสียงไว้ มาแล้วสวัสดีค่ะน้องเบล
น้องเบล
ผมเดินมาแล้ว
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ อาปา
เต้เออไม่ใช่
เต้นเก๋
เต้นเกย์อะไรวะ
เพราะมองไม่เห็นมันขาว
เขาเลยเหรอ
อืม
วันนี้เราก็กินขนมกันอีกแล้ว บิ๊กแบ็ก วันนี้เรากินขนมบิ๊กแบ็ก
อร่อยดี แถมได้เยอะไม่เหมือนเล
ก่อนนอนเพิ่มน้ำตาลและไขมัน
และก็โปรตีน
มาแล้วครับ พี่สุดสวยพี่สุดหล่อผู้ใด
ออดี้ไงครับ ไม่รู้จักเหรอแม่ก็ไม่รู้จัก
รู้จักเหรอแม่ก็ไม่รู้จัก
บางทีเราอาจจะลืม
มาบางทีเราก็ลืม
ปอนพอหนึ่งทีนะ
ข้าวเหนียว
ข้าวหน่อย
โอ้โห หนูก็กินขนมอยู่ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ตบท้ายด้วยอ้อยอีกหนึ่งลำ
โอเคพ่อ
เจ้าจริงอ่ะ
พ่อยี่ใส่
ลองกันเลย
อ้อยอยู่ข้างๆโอ้ยน้าไปปลูกแล้วนี่หว่า
เขาหนาไปปลูกหมดแล้ว
โนเน
แล้วก็ขุดมาก็ได้
พี่เต้กดติดตามยัง ต้องหอมไงจะแกล่ะ
กดแล้วค่ะ
กดแล้วค่ะ
เข้าไปกดแล้ว เฮ้ยเราก็
ต้องถาม
คอมเมนต์อยู่ไม่ใช่เหรอ กดติดตามแล้วนะ มันไม่ขึ้นเหรอ
หนูไม่รู้เพราะว่าหนูมีงานหลายอย่างต้องทำ
แม่เข้าไปกดแล้ว ใครอยากให้กดติดตามนะ เข้าไปดูใน เพราะว่าเราไม่จำไม่ได้หรอกว่าใครมั่ง
อะไรเนี่ย
เข้าไปคอมเมนต์ใน
ปัดปัด
เห็น
คลิป
ปัดอะไร
แล้วหิว
เข้าไปคอมเมนต์ในคลิป
ปิดปิดปิด
คลิปไหนก็ได้
คลิปใหม่ๆอ่ะ
แล้วเราจะได้เข้าไปดูได้แต่ถ้าในไลฟ์สดเนี่ยเราจำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร เห็นแล้วหิวหิวฮ่า
ล่าสุด ล่าสุดหมด
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหลือน้ำ
<laughs>
เอาพ่อเอามาเอามาแล้ว
อืม
คำสุดท้าย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่ดูเท่มันดิ
เอ้ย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 
เอา
มีคนมาขอแล้วทุกคน
คนขอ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 
สี่ขามา
อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ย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 
ที่นี่ฝนตก
กระโดดขึ้นมาขอไงเนี่ยกระโดดขึ้นมาขอไงเนี่ย ดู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 
เอ้ยมัวแล้วมัวแล้วมันได้กินปลาเด
โอ้
ดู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 
เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน
เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินลงไปก่อน
ไป่ะ
ขอจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้ หนูอยากให้พี่กดติดตามหนูค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปกดติดตามให้นะคะ ขอจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์
ถ้า
กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปหน้าด้วยนะคะ
เบล ฮาร์ป เข้าไปคอมเมนต์ในคลิป
บ๊ายบาย
ช็อตนะเดี๋ยวจะเข้าไป
เดี๋ยวมีอะไรกินอีก เดี๋ยวเราก็จะมา
เดี๋ยวพ่อพยายามหามาเรื่อยๆ
วันนี้พ่
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อเอาปลา
วันนี้พ่อไปยามอะไร
พ่อไปดักข่าย
พ่อไปดักไข่นะคะ
ได้ปลา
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 นิล
นิล
มังกร
จู่ๆก็มีตัวอะไรอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้อ่ะบุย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 สันว่า
ตัวอะไรวะ
บ๊ายบาย
ข้างหลังใครอ่ะ
หมาโพนี่ใช่ไหม อุ๊ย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 แม่แม่แม่
มาอีกแล้วมาอีกแล้วทางนี้
มัวแล้วมัวแล้ว โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ
อย่าลืมเข้ามาทักทายพี่เต้น่ารักขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปคอมเมนต์นะคะค่ะโอเคเข้าไปคอมเมนต์เดี๋ยวจะเข้าไปติดตามให้นะ
โอเคป่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย เราจะมาดูว่า